ขัดคือสิ่งบ่งบอกรสนิยมสำหรับผม เสื้อตัวละหมื่นตัวละหลายพันคุณหาซื้อได้ง่าย แต่เข็มขัดที่มันจะเหมาะกับบุคลิกคุณหรือผมใช้คำว่า
ตัวตน
คือ
สวัสดีครับ Is life me นะครับ เมื่อกี้จักรยานไปแล้วอันนี้ Is life me มาเดินตลาด
ครับ ได้ครับ เรามา นี่ไงว่ะเดินเล่นที่ เขาเรียกอะไรอะส่วนลี้ลับ
ของเก่า
ส่วนลึกลับ นะ นะฮะ
ของเก่ามือสอง
ของเก่ามือสองนะฮะ
โอ้เข็มขัดอันนี้เข็มขัดหนังแท้ใช่ไหม
น่าจะนะ
พี่ทำไมของพี่เขามีเยอะจังวะ
อ้าว ก็เขาขายเข็มขัดเขาก็ต้องมีเยอะๆนั่น
เดี๋ยวดูก่อนสิ
เฮ้ยแต่ของมือหนึ่งหรือของมือสอง
เฮียครับ
เฮียมากเลยแต่
เฮียอันนี้ของมือสองหรือของใหม่นะครับ
มือสองครับผม
มือสองอันนี้หนังแท้เลยใช่ไหมครับพี่
หนังแท้ครับ งานมือสองแต่เป็นงานต่างประเทศพี่งานพวกนี้
เหรอ
ถึงว่า
ในเมืองไทยไม่มีพี่ไปหาที่ไหนอะ
อืม
อืม
งานสตุ๊ดงานพี่ลองดูแบรนด์แต่ละแบรนด์ดิระดับพวก Paul Smith Angelo พวกเนี้
อืมอืม
ครับ
ยด็อกเอย Justin Pony Lama
เนี่ยผมใช้อยู่ <laughs> จนเสื่อมสึก
แล้วราคาเป็นไงมั่งอะพี่
ราคามีหลายราคาครับ หลักสิบหลักร้อย
อ๋อ
โอ้ยหลักสิบหลักร้อยเองเหรอ
หลักสิบก็มี เลือกดูเลยครับพี่สอบถามราคาได้ไม่
ชอบเส้นไหนก็ มาดูได้เลยนะนี่
แล้วแต่บุคลิกคนเออจริงเหรอมันจะนิ่มใช่ไหม
ยิ่งเก่ายิ่งดีนะ จริง มันจะมีมนต์ขลังมีเสน่ห์เหมือนมิกอะ
อ๋อ
เลือกดูเลยครับตามสบาย
มัน
มันจะมีเสน่ห์ยิ่ง
อ่าฮะ
อย่างเงี้ยโอ้ยผมรู้
ไหนดูดิ
เนี่ยเอาเข้ามาขัดมาทำนี่ไง
อืม
ก็จะเบบี
อ๋อมันไม่ใช่ว่ามันเสียใช่ไหมอย่างเงี้ย
ไม่มันยางอ่ะ
เออ
พูดผิดขอโทษหนังอ่ะ
หนังเออ
ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ได้ใช้งานมันก็แข็ง
อ๋อเหมือนนวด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 
พอเราใช้งานมันก็
อ๋อต้องนวดมั่งใช่ไหมอ๋อ
จะ มันต้องคึงมั่งคึงมั่ง
อ่าฮะ
มันต้องคึง
เข็มขัดมันก็แล้วแต่บุคลิกคนนะเนาะ
มันเรา
บุคลิกการแต่งตัวด้วยอะไรด้วย
ใช่แล้วแต่ชอบ
เฮ้ยอันนี้มัน
ลี
เฮ้ย
จบ
เฮ้ยมันของแท้เลยเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่
เราดูเอานะ
เออ
แต่หนังแท้แน่นอน หนังนี่มัน
ใช่ไหม
ดูเป็นแบบว่าหนังแท้ไม่แท้ดูอย่างนี้นะดูมันเป็นแบบเอามาประกบกันเองไหม
อ๋อเป็นชั้นๆอย่างนั้นนะ
ใช่หรือว่าเป็นเส้นเดียวเลยถ้าเส้นเดียวมันถ้ามันเอามาประกบกันอ่ะ
เออ
คือมันไม่ใช่ของแท้
มันไม่อ๋อ เฮ้ยนี่เจ๋งว่ะพี่ ผมแบบชอบแบบเรียบๆมากกว่าอย่างเงี้ย
ผมรู้ว่าชอบ แล้วหัวพวกเนี้ยมันเอาไปเปลี่ยนเองได้อย่างเงี้ยหัวเงี้ยมันก็ดูแบบว่า
อืม
คาบอยอะไรเงี้ยดูแบบ
อืม อืม เนี่ยมีเพจเปลี่ยนให้
ใช่
เออว่ะ
นี่
โอ้โหอลังการเลยนะ
ไม่รู้ว่าหนังงูหนังจระเข้ไม่รู้เนี่ย
เส้นนั้นมันแท้นะแต่ว่ามัน
หนักว่ะ
หนักจริงก็ดูแกดูอ c เซสซอรี่ <laughs> ระยิบระยำ
กิโลหนึ่งได้แล้วเนี่ยเฮ้ยจริงๆนะเว้ยพี่
เออ
ดูดิ
นี่เส้นนี้ต้อง
เออ
ขอเอาไปถามพี่เขาหน่อยเดี๋ยว
ได้ได้ เป็น
ผมรู้
เฮียครับ
ครับผม
ถ้าเส้นนี้เท่าไหร่ครับ หลายตังค์
พี่หยิบของแพงเส้นนี้เดียโลของสเปนครับเส้นนี้650 บาท
ใช่
ตัวนี้หนังงูแท้หนังงูแท้แล้วก็สตุ๊ดทั้งเส้นแล้วสังเกตสตุ๊ดของเขานะครับด้านหลังจะเป็นสตุ๊ดย้ำสตุ๊ดคือหมุดสตุ๊ดสตั๊ด
หนังงูแท้ สตุ๊ด อ๋อ
เหมือนกันเป็นหมุด
เห็นไหมเราจับของดีเลยของแพงของ
อืม
แล้วก็จะมีเส้นข้างๆกันเดียโลที่จะเป็นงานเจีย handmade เส้นนี้จะพันกว่าบาท
อืม
ตัวนี้จะพันกว่าบาทเส้นนี้พันกว่าบาท
เนี่ยนะฮะ
ตัวนี้เดียโลเหมือนกันที่ลองดูงานเขางานเขา
งานมัน
มันมาก
อันนี้หนังงูใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นหนังงูแท้เลยครับ เดียโลจะเป็นแบรนด์ของเครื่องหนังของประเทศสเปน
โอ้โห
ครับ
อืม
คุณภาพสูงมาก หนังแท้ไม่แท้
ถ้ามือหนึ่งเท่าไหร่นะพี่อันนี้
ลองจับ มือหนึ่งช็อปในเมืองไทยไม่มีครับไม่มี
อืม
มือหนึ่งก็น่าจะ ประมาณ100 กว่าเหรียญดอลลาร์
3,000
100 กว่าเหรียญดอลลาร์
3,000 กว่า
แต่ต้องเรียนด้วยความเคารพว่า Diaro ไม่มีช็อปในเมืองไทย
ครับ
อืม
ฉะนั้น
ต้องนำเข้าอย่างเดียว
มีแค่2ช่องทางที่ ลูกค้าสามารถครอบครองได้ 1คุณต้องบิน
ครับ อืม
2คุณต้องหาของมือสอง
อ
แต่ประเด็นก็คือถ้าคุณบินค่าใช้จ่ายมันสูง
ืม ครับ
ได้
ประเด็นรองถ้าคุณหาของมือสองคุณต้องดูให้เป็นหรือคุณต้องเจอกับพ่อค้าที่แบบ
Lazada Shopee มีไหม
โอ้ไม่น่ามี
ว่า
Lazada
<laughs> ลองเลือกดูครับลองเลือกดู
ครับ
ตามสบายเลือกที่ชอบ
อันนี้หนังงูอะไรไม่รู้พี่
อันนี้
น่าจะเป็น
พวกนี้งูหลามครับ
งูหลามใช่ไหม
งูหลาม
งูหลามกับงูเหลือมต่างกันนะไม่รู้อีก <laughs> ทิ้งไว้ไปหาคำตอบเอง ขอบคุณนะพี่มีเบอร์โทรไหม
เบอร์โทร062ครับ
062นะ
0628151895 ทุกวันเสาร์อาทิตย์ครับโซนส่วนขยาย
ตรงนี้เลยนะ
ตรงนี้เลยครับ
ใช่พี่ชื่อ
ชื่อเคครับ
พี่เค
พีเคนะ
ครับผม
พี่เคเครื่องหนัง
ครับผม
อืม
ผมตั้งให้เลย
มาดูได้
ได้นะ
<laughs> ขอบคุณนะพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ครับ
เฮ้ยอันนี้ก็สวย
ตัวนั้นดีเซนครับดีเซนตัวนี้90ดีเซน90จะผลิตในอิตาลี ตัวนี้จะเป็นดีเซนตัวแท้
พี่ของแท้ของปลอมดูยังไงพี่
อย่างแรกเลย
อันนี้ผมถามเป็นความรู้นะผมไม่ได้กวนนะ
ดู material ครับ
material
หนังต้องหนังแท้โลหะของเขาต้องเป็นโลหะที่การขึ้นรูปหรือว่าการนำมาประกอบรวมๆทุกอย่างมันจะต้อง
องค์ประกอบมันต้องรวมแบบว่า
มันจะละเอียด
ไม่
ถ้าเป็นพวกงานก๊อปมันจะหยาบ material เขาดูแล้วมันจะฟ้อง
มันจะหยาบ เอาปริมาณคุณภาพก็จะ
อืม
ครับ
ประมาณนั้น
ครับ
เฮ้ยคนด้วย
นี่วัว
ตัวนี้ขนแท้ครับตัวนี้ขนวัว ตัวนี้ขนวัวตัวนี้ขนม้าขนม้าตัวนี้ดูอย่างเงี้ยแฟรงค์แดเนียลอิตาลี
โอ้
หายากมาก
เฮ้ยสวย
พวกนี้ต้องงานอินเดียนงานคาร์บอย
ผมรู้แล้วว่า
ดูดิ
ต่อไปผมถ้าเส้นนี้ผมขาดเมื่อไหร่
ครับผม
เออ
ผมมีที่แล้ว
เฮ้ยแต่เขามีหัวขายด้วยนะพี่นะ
มีครับมี
นั่นน่ะหัวนั่นน่ะหัวเข็มขัดอะ
งานฮาร์เลย์เดวิสันงานวินเทจก็มี
ครับ
ไปดูไปดูไปดู
ในหัวไง
หัวนี่ไงหัว
ในตู้เลยครับเยอะแยะเลยครับ
นี่
เอ้านึก
นี่ไงร้านเดียวกัน
เลือกดูได้ครับ
อะไรเดียวกันนะ
ร้านเดียวกัน
ใช่
ด้านนี้ก็จะเป็นนกกระจอกเทศ
นกกระจอก
อะไรอ่ะ
จระเข้จระเข้
เทศ อืม
งู พวกนี้ เป็นของแท้หมด
เสน่ห์ของมัน
อึ้งเลยดิอึ้งเลยดิ
เสน่ห์ผมรู้ว่าเสน่ห์ของมันมันอยู่ตรงนี้ว่ามันมีเรื่องอยู่ในเข็มขัดของมัน
ใช่มันเป็นเรื่องเล่าเป็น story แบบพูดคุยแลกเปลี่ยนกัน
ใช่
ลูกสาวขายใน Instagram ชื่อThe
ครับ
Story Belt
The Story Belt
The Story Belt ใน Instagram
ได้เดี๋ยวไปแปะไว้แล้วกันนะครับถ้าใครอยากติดใคร
อ่า เดี๋ยว
ขอโทษครับ
อยากไปดูรายละเอียดก็ไปแปะไว้
ใช่ใช่ใช่
ตามเข้าไปดู
ได้นะฮะ
Story Belt
เลือกดูได้ครับพวกนี้จะเป็นงานแฟชั่น
งานแฟชั่น
พวกนี้จะเป็นงานแฟชั่นโดยรวมด้านนี้จะเป็นงานแบรนด์ระดับโนโคน่าพวกดันฮิล
เฮ้ยดูเลยดู
หรือว่าอะไรพวกนี้พวกหัวทองเหลือง
ครับ
อืม
งานรีงานรีวายงานแม็กงานอินเดียนงานฮาร์เลย์เดวิสัน
อืม
Guns N' Roses Triumph
เดี๋ยวนะอันนั้นคือหัวเข็มขัดใช่ไหมฮะ
หัวเข็มขัดครับผม
ผมคิดว่าอะไรรถ
พูดว่ามอไซค์
จริงๆแล้วมันคือโลโก้ข้างถังน้ำมัน
ไทรอัม
พี่เปิด
ของรถ Triumph
มาดูเลยเปิดมาดู
ของรถ Triumph รุ่น Rock and Roll Triumph Rock and Roll คือตัว 1985
บาส
นี่คือหัวเข็มขัด
กี่ขีด
ขอโทษ
น่าจะร่วมๆครึ่งโลครับ น่าจะร่วมครึ่งโล ไม่มีในเมืองไทยไม่ต้องไปหาอะไรครับงานแบบนี้ ไม่มีครับผม
เพราะว่า
เฮ้ยมันสวยนะทำไปเล่น
เอ๊ะ
สวยไม่ได้นั่น
ที่สุดของความหายาก
ทำไมถึงหายากพี่เพราะว่า
ครับช่วยเล่าหน่อย
หมูฮาเล่ครับ
หมูอ๋อ
หมูฮาเล่และที่สำคัญที่สุดคือ
มูฮาเล่
บารอน 1991 บริษัทที่ได้รับลิขสิทธิ์ถูกต้อง
1991
ภายในระยะเวลา 5 ปีในการผลิต 1991 ถึง
USA
1995 ของ Harley Davidson ถ้าเป็นเสื้อปี
อืม
90 3D แล้วหมูจะเป็นหมูฮอกทอยหรือหมูทีน่าตัว 30,000 ขึ้นไป ถ้าเสื้อแต่หัวเข็มขัด
ครับ
5,000 กว่าบาท
โอ้โห
อืม
ครับผม ดูได้ครับ
เดี๋ยวนะ
ด้านบนจะเป็นงานอเมริกา
ครับ
งานตอกลาย ตัวนี้ก็ดีเซนตัวนี้ 90 เหมือนกัน
อืม
ตัวนี้เป็นงานตอกลายงานอเมริกาหมด
คือถ้าเกิดคนเล่นน่ะเขา
เขาจะรู้หมดเลยนะ
จะรู้ว่ามันเป็นยุคไหน
อ่าฮะ
ปีการผลิตแบบไหนยังไงแล้วก็ เขารายละเอียดอ่ะมันจะบอกถึงเรื่องราว
อืม
ความเป็นมาว่างั้นเถอะ
ตัวนี้โนโคน่าของอเมริกาแต่เป็นปี 2020 ปีนี้
อันนี้พร้อมกล่องใช่ไหมครับพี่
พร้อมกล่องเดิมๆครับ
กล่องเดิมๆเป็นอย่างเงี้ย
ครับผม
ดูข้างหลังก่อน บางคนเนี่ยเขาดูถึงกล่องแพ็กเกจเลยนะ
ยังรู้ เออ
โนโคน่าเป็นแบรนด์เครื่องหนังอันดับ 2 ของประเทศสหรัฐอเมริกา อันดับ 1 คือจัสติน อันดับ 2 โนโคน่า อันดับ 3 โทนี่ลาม่า
อืม อืม
ดิสนีย์ครับตัวนี้ดิสนีย์
ครับ
มิกกี้
เพิ่งเคยเห็นนะ
ดูได้ครับ
เพิ่งเคยเห็นนะ
อืม ชอบ
กุชชี่ก็มีนะ
กุชชี่
กุชชี่ก็มีปี2010
เดี๋ยวลงก่อนเดี๋ยวมันกลัวแตก
ได้ครับเนี่ยฮะ
ตัวนี้ปี 2010ดู
อ๋อ
tag
ดู
แท้ๆลึก
คำแนะนำคำแนะนำ
นี่ นี่
นี่ใช่ไหมลาย
ๆครับ
นี่
ดู tag serial number จะต้องทั้งหมด16ตัว
16ตัว
ความกว้างจะต้อง4เซนเป๊ะๆขนาดของหัว
4 เซน
มิติทั้งซ้ายและขวาเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางต้อง6เซนติเมตร
ไม่ขาดไม่เกิน
ต้องเป๊ะ
เส้นเท่าไหร่ครับอันนี้
แม่พิมพ์
ๆเส้นนี้ 3,000 กว่าบาท
3,000 กว่าบาท
eBay เส้นนี้ 9,000 ถ้าใน Yahoo 10,000 กว่าบาทเส้นนี้นะฮะ
อืม
อย่างนี้ประกันแท้
กันแฮะ
อยากรู้ว่าแท้ไม่แท้หยิบโทรศัพท์มือถือมาเข้าหน้า Google
แล้วก็
แล้วพิมพ์ Gucci แล้วใส่ serial number ไป 16 ตัวมันจะเด้งขึ้นมาเลยว่าแท้ไม่แท้
ชี้ดูก่อน
ผมขายประกันลูกค้า
เดี๋ยวขออนุญาตนะผมเห็นเส้นนี้แล้วผม
ครับตามสบายครับ
อันนี้คือสวยอะ ทำไมดูดี เฮ้ยพี่โคตรตาถึงเลยว่ะ
ตัวนี้เป็นงานอเมริกา ครับ
ไม่ผม
สวยเรียบง่าย
ดูแบบดู
งานเดินได้ครับ
นั่น
ตัวนี้ก็ 90 ตัวงานเก่า
คือมัน 90
อืม
มันเรียบๆไงผมชอบเรียบ
อ่ะได้
ๆอ่ะ
เอางี้อ่ะ
ขอบคุณครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ
ให้พี่เขาฝากสำหรับคนรักเข็มขัด
คนรักเครื่องเสียง เอ้ยคุณผู้ชมพูดขอพูดผิด
เออ
คนรักเครื่องหนัง
เครื่องหนังนะฮะ
ก็ ส่วนตัวผมเป็นคนชอบใส่เข็มขัดและเข็มขัด
ครับ
ตัวตนหรือว่า feel จริงๆอ่ะสำหรับผมเนี่ย ถ้าใครใส่เข็มขัดเดินผ่านผมอ่ะผมสามารถเห็นเข็มขัดปุ๊บผมรู้รสนิยมของคนคนนั้น คุณใส่สายพลาสติกของปลอมคุณใส่สาย PU คุณใส่ของไม่แท้คุณมีรสนิยมประมาณนั้น สำหรับผมนะสำหรับผมต้องบอกงี้ก่อนครับก็ขออนุญาตฝากร้านครับสนามหลวง 2ทุกวันเสาร์อาทิตย์
ครับผมได้
7 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น
ครับผม
อยู่ส่วนขยายบริเวณข้างลานจอดรถครับร้านเคเข็มขัดฝากด้วยครับ
ได้ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับผม
เออนะจริงๆว่ะ